อ๋อ จีบลาวาจีบไหมจี หัวกลั้น หัวกลั้นนะ หัวกลั้น วันนี้อยากได้แม่ชีไปเคียงข้างนอนกุด กุดตะละลุดตุดกุด กุดตะลุดตุดตุด ตุด เอ๊ะ ได้ดูที่ดูเว้ย เกินจ้ะ ลองเพลงกันว่าเดี๋ยว ได้ดู แดงแปลบ แดงแปลบ หน้าของฤๅษีแดงแปลบ มาแดงอากาศ ไม่รู้แกอายหรืออาจ ว่าแดงอากาศละแก้มแดง อุบาทว์ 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 เฮ้ย ย่า ไม่ใช่อุบาทว์ เพลงไอ้เลย ก็ว่าเฮ้ย ย่า มึงลงปนากำบาลูก เราวัด เวทนา ทีนี้หลวงพ่อครับ ผมเนี่ยอยากจะบอกท่านอาจารย์ว่า ผมอยากจะบวชทดแทนพระคุณพ่อพระคุณแม่นะครับหลวงพ่อ
ดีลูกดี คนเราการที่ได้บวชนี่ดีมาก
ทีนี้การบวชในครั้งนี้ ท่านอาจารย์ช่วยเป็นธุระหน่อย
เธออ่านหนังสือให้ชัดก่อนนะลูกนะ ก่อนมาบวช
ครับ ผมจะเดินทางลาหลวงพ่อไปลาฟ้าหญิงอุสาวดี ตัดนะ ตรงนี้ตัดนะ ผิดเรื่องแล้ว
อ้าว
บอกก่อย บอกคนใต้ ผมจะต้องลาหลวงพ่อไปลาแฟนสาวของผมนะฮะ ซึ่งเป็นลูกสาวท่านเศรษฐี ชื่อว่าดาราทิพย์ ก็เป็นลูกสาวของท่านเศรษฐีทรงพลที่อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้าน
อ๋อ อยู่แก่ๆ ตรงนี้ลูก
ครับ ผมจะไปวันนี้
อ๋อ ดีเลย
ไอ้พูน ว่าดูเรามาไม่ได้เกิดลูกสาวกูนี่ไม่ได้ดีๆ รู้ดูแลลูกสาวกูไม่ดี ไม่ดี รู้ทำงานไม่ดี ไม่ดี เข้าหน้าไม่เข้าหน้าเลย กูบอกให้ดูเราไปกันมาดีๆ ลูกสาวกูนี่ไปจำประมาณคนดีๆ มาได้เจ้าบ่าวคนดีเรามาได้งานดีกูทำพรือ ใช่ โอ้งชาติก็มาดี กูสั่งไว้แล้วว่าทุกวันหน้าห้องดูแลลูกสาวกูให้ดียิ่งชีวิต ลูกสาวกูกำนี้ไปเสียดาย บ่รู้ไม่ดูแลเลย ต่อไปนี้ก็ปัญหาบ่รู้ที่กูจะตัดเดือน ไอ้พูน
นะเจ้าข้า ข้าก็ใจไหวกระโดดแล้วปุ๊บ ไอ้ลูกว่ายิ่งจุนไปเลย
ต่อไปนี้ฟ้าชายภาณุเดินทางมาแต่งงาน ทีนี้กูจะลงโทษมึงในฐานะมึงดูแลลูกกูไม่ดี กูจะให้เมียมึงแต่งงานเป็นเจ้าสาวแทนลูกบ่าวลูกสาวกู ให้เมียมึงแต่งงานเอาฟ้าชายภาณุแทนลูกสาวกู เข้าใจไหม เข้าใจไหม
ไม่รู้ยายแต่งพรื้นนี่กับแหลกของผมไม่โยมมันปรีดเลย
ตัวเองโยลอยตายโหงเลยแหละเปรต แล้วถ้ากูไม่เอาก็จำก็มีเอาในโย เปรตโยปันนาในได้พวกที่ก็ไม่ว่าในผึ่งเป่าอุบาทได้ได้วันแต่เมาเปรตเราอีตายโหงเลยตามอะไรตายประจำเกิดจนเลือเปรตได้กาเติมโลกาใจได้แต่ไม่จำว่าตามตื้อโยเปรตเปรตเจกุตุลาได้
ไปเอาก็เอาไปจะตัด มันไม่แล้วกับปะนั้น กูแหลมนักเมียเราปนตี ตอนนี้แต่งงานพรือกับฟ้าชายละเมียผมตันแลทำปาปก่อน อันว่าโลกมันที่มาอยู่นั้น
ให้ตั้มมาพรือกองลุยอย่างมึงอันนี้
เราโยนหน้าเตปาลิต เมียนู่นน่ะก็จัดจำนายออก
ให้ได้ไหมท่วมตัวอย่างขนาดไหม
ใจไม่โจของผมใกล้ปันกาเทศ ไม่ใช่ใกล้ปืนเมือง ใช่โจก็ต้องย่างในรถ 10 ล้อนู่นแหละ
โบยตายแล้วใกล้ปั่นกาเจตแต่งงานกับจ้างคือเด็กจะหน้ากันแก่หรือ กูเตียวยี่อยู่ซ้ำรอบแล้วนี่แต่กูนึกว่าติดม่อนกูเลย คนเปรตได้ใกล้ดักเต่ารอดน้ำแกงก็ไม่ได้
รถน้ำแกงกับรถจ่าใกล้มุกแหละ
ก็มีย้ายกันเต่าได้แล้ว แต่เต้นก้อยจำไว้นะพี่ปุ่นนะจะได้กับกว่าใจป่าหนูต่อไปกูเจอรถเบนซ์เลยกับมึงกูตุ้ยน้ำลายใจนั่นหรอกไม่เตียวต่ำเปรตไรโยกับมาจำก้าวเหลืองไรหัวพวกแป้งว่าได้มาจากว่าไม่ได้ติดตามไม่ได้กูปลดได้แรกได้หัวกูได้ตักไปว่าได้มาจากที่งอไปอเปรตแล้วมาติด
โอ้ มาปะแกบ
โยก็ไม่ใจตูราแล้วกับเราเตรียมโยจำดูแลเตรียมเปรตก็เปอ ปีดกับแรกได้กันไม่ คนยิ่งเราได้พ่วมกับไม่ปีดกับติดจานดาวเทียมมัน แรกๆและจ้องรอยเลือดจอง พอก้นตกทางห้ากำจุนชาติ แต่แรกแก่นได้จะว่าปฏิบัติดูแลเรา เตรียมโยมันพี่ แรกได้กันไม่หนูปีกับน้องปีกับน้องพอเดือนตีช่องเรากับจู้ พอนานๆกูกับมึงทีนี้ นี่ปัดนันเป้คนใจเห็นเวลาอีงเวลาอีได้เวลาไม่เลยก็ไม่จำตูราได้
โบนังแกลำพวงจอกตายได้แล้วนั่นชอบมาก็จริงกูเลย
โยอยากกูปกติ ได้พวกบาบาแหลมเหนื่อย ได้กับเราเตะเด็กแกนได้นู้จะว่าไปไหนต้องป่าเมียกันเมียไม่ไปกันก็หาไปไหม เตรียมโยไว้แล้วพอตัดเครื่องรถพอคุยขึ้นกรวมกันก็หล่อเบนมันก็ไม่ล่มก็อีตายห้องขึ้นมา
นกแล้วปะเนี่ย
เตะเด็กตุกกูไปเตียวเตียวแนะนำก็ลอดด้น เมียเราเวะเมียเรา เล่ตันตีนางตายเมียพ่อม เตรียมโยเปื่อนตามตุกไก่ละเด่นอย่าเปื่อนเออวะ